หาเจ้าไฟขอตัวหน่อยปจไหน่อยค่ะเดวเาจะไระนดรได้ว้เ h e r s e <c ười> ไปเรื่ๆแล้วเดี๋ยวเราจะไมเหลือเวลาให้ท่านนะคะ We'll <laughs>